มาแล้วพระเอกผู้พัน ดันเลยดันเลย โอ้เดี๋ยวให้เอาเรียบร้อยลื่นครับ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านเลย เรียบ อยู่กับทีมงานโทนหนึ่งอีกเช่นเคยนะครับนี่มาแล้วเจ้าบ่อทอง โอ้ ลั่นลั่น เอ๊ะทำไมไม่ใส่หางมาด้วยนะ มันมีตัวถ่วงไหมเนี่ย ท้ายมันเบาดิ งานนี้ขาดไม่ได้ครับรถไถนะครับต้องมีไว้ทุกทีมงานต้องมีนะครับ จะใช้แต่แมคโครเดินเอาเนี่ยไม่ไหวนะครับ ตัวเดินพังแน่ บางทีมงานเนี่ยไม่ยอมให้รถแมคโครเดินนะ คือจะ save ตัวเดินแมคโครให้มากที่สุดนะครับ คือต้องจอดรอรถไถเป็นชั่วโมงก็ต้องยอม มีเหมือนกันนะครับเถ้าแก่แบบนี้ ไม่ยอมให้แมคโครเดินเลยครับ รถดำก็จอดรอไปสิครับ <laughs> ไอ้รถไถกว่าจะมาถึงครับรถดำก็โอ้หงุดหงิดพอสมควรนะ ไม่ยอมให้แมคโครเดินมาทำทางครับมีเหมือนกันครับเคยเจออยู่ กลัวตัวเดินพังครับเพราะว่าเวลาซ่อมตัวเดินแมคโครมันก็แพงนะครับ อันนี้เจอมากับตัวเองนะครับ ไอ้รถไถก็อยู่หน้างานกว่าจะขับมาถึง มาครับพี่นนท์
バックします。ご注意ください。バックします。ご注意ください。バックします。ご注意ください。
โอ้หมอตาล ไปไวมาไวเว้ย วันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยครับอยู่กับทีมงานโทรหนึ่งทั้งวันเลยครับ เพราะว่าเสียตินมัวแต่เอารถไปอัดสายไฮดรอลิก เดี๋ยวพาไปนั่งกับพี่นนท์หน่อย ไปด้วย เราระวัง ไหวไหมนี่ คิดจะเปลี่ยนเฟืองไหม
ไม่
ไม่อะ สัก10 39นะ มันต้องแมปใหม่ไหม ไม่วะ
ดีแล้ว
พอดีแล้วเหรอ โอ้แดดจ้าเลย รดน้ำกับฝุ่นเหมือนเดิมอะ นี่ตรงนี้จะวิ่งเร็วไม่ได้เลยครับ ถึงจะรดน้ำก็วิ่งเร็วไม่ได้ตรงนี้ แต่ดีนะช่วงระยะวิ่งมันสั้นครับ ปีนี้ได้เงินเยอะไหมปีนี้ ไม่วะ
ไม่
ไม่ค่อยได้วะ
ไม่เท่าไหร่
นะ
มันไม่เริ่มฤดูกาลจริงๆเนาะ
โอ้ วิ่งได้ปีเท่าไหร่ ฮะ
ไม่เท่าไหร่
<laughs> ฮะ
พอจะได้อยู่ได้กิน
พอจะได้อยู่ได้กินบ่ โอ้ เฮ้ยลบ คิดจะไปทำอย่างอื่นไหมจ๊ะ
อย่าง
ยัง ยังอยากขับรถดำอยู่ ฮะ
ครับ ทำไร
โอ้เปิดองค์เปิดอู ไม่ดีป่ะ
ไม่
อยู่กับที่ เปิดสำนักแต่งรถอะไรอย่างงี้ได้ไหม ไม่ได้ป่ะ
อยาก
รับติดเทอร์โบรับแต่งเนี่ยนะ ได้ไหม คือไหม
คืออยู่
ฮะ
แต่ว่า
ทำไม
มันต้องหัดเชื่อมหัดอะไร
โอ้ยมันไม่ยากหรอกเชื่อมอ่ะเราจ้างคนมาเชื่อมก็ได้นะ
ไม่เราเชื่อมเอง
นี่ เครื่องเชื่อมก็ไม่เท่าไหร่เองวิ่งได้ก็ซื้อเครื่องเชื่อมไว้
จ้างคน นั่นเลย
วิ่ง หาเงินได้ก็ซื้ออุปกรณ์ไว้ สะสมไปเรื่อยๆ ซื้อเครื่องได้เงินมาก็ซื้อเครื่องอากอนไว้ เครื่องเชื่อมอะไรเงี้ย เปิดสำนักแต่ง ห้องเครื่องสวยๆเหมือนเอ็มตีนระเบิดก็ได้ด้วย ใช่ไหม
ได้อยู่ แต่ต้องใช้เวลา
เราก็ศึกษาไปเรื่อยๆเลยบางทีสำนัก
ต้องทำรถตัวเองอะ
เอ็มตีนระเบิดมันไกลไงเขาก็ไม่อยากไปใช่ไหม มันไกล ถ้าเราอยู่โซนนี้เราพอทำได้ เราทำได้สวย ยังไงก็มีลูกค้า แต่งห้องเครื่องสวยๆ
ต้องทำรถตัวเองก่อน
โอ้ทำรถตัวเองก่อนเหรอ
ถ้าเชื่อมเป็นไม่ยากหรอก
มันก็ไม่ยากนี่แหละเขาเชื่อมกันอยู่ เพราะว่าขับรถดั้มมัน เงินบอกตรงนะว่าเงินมัน ไม่ work เลยนะ ขนาดผมมี3คันผมยังไม่ work เลย ผมยังอยากทำอย่างอื่นตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรดี คิดไม่ออก อยากได้รถพ่วง มาวิ่งไม้สับอยู่ แต่ไม่รู้มันจะเหลือไหม เห็นเขาวิ่งบางที เขาก็แค่วิ่งประทังประทังไว้นะ
ก็อยู่ได้นะครับเอง
ใช่ไหม
แล้วพวกเสียตะอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าจ้างลูกน้องก็ต้องลูกน้องกิน
ใช่
อยู่ยาก
ขับเองใครจะไม่มีแรงขับเลยเนาะ
นั่น
มีแต่ต้องจ้างอย่างเดียวเดี๋ยว
ถ้ามีงานประจำก็น่าจะ แต่มันไม่มี
ตรงนี้มันไหลเลยได้ดิเนาะ
อะไร
ที่อัดเลยบอก
ตามกอง
ข้างล่างนี่ไม่ต้องใช้รถไถดันเลยนะครับอัดกองอัดกอง ไว้อย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็เทกลบกองนี้ไปเลยครับ ชั้นล่างใกล้เต็มแล้วด้วยนี่ ใครเป็นคนโบก
อ่ะ
ใครเป็นคนโบกครับ
น่าจะญาตินายหน้า
อู้เกือบอยู่เว้ยอู้หนืดเงินเว้ย อู้อู้
เสียวจัง
อู้
เสียวดอกจอกว่ะ
เนี่ย เคยแตกยังคะเนี่ย
ยัง
เฮ้ยอย่าไปทักมัน
มันไม่เตะง่ายแล้วเพราะว่ามันไปรอบเร็ว
นี่ มันหมดก่อน
มันหมดก่อนเลย
อ๋อ ใช่ใช่มันดึงไว้ก่อน
แต่ยังไม่แห้ง
แต่ถ้าไอ้พวก ไอ้น้องมะนาวนะเอ้ยน้องนมเย็นนะมีสิทธิ์แตกนั่นน่ะ
โอ้อันตราย รถไม่หมดอ่ะ
อืม คือถ้าจะ save เฟืองท้ายได้เครื่องต้องหมดก่อนครับ
หมดก่อน
ไม่ใช่ว่าเอาแต่รถแรงอย่างเดียวนะครับ รถ ไม่รู้มันจะแตกตอนไหนครับ
นั่น
ต้อง รอดู
เนี่ยดูว่าสูง นะ ยัง
เบาได้เบาแม่มอส คุยสาวทั้งวันเลยแม่มอสเนี่ย สาวเยอะเถอะ
ไม่ถึงหมื่นแล้ว
ฮะ
ไม่ถึงหมื่นแล้ว
ไป ลองศึกษาดู เพื่อเปิดสำนัก แต่งรถรับแต่ง รถมันเยอะมัน บางทีเขาทำไม่ทันก็ได้เรามาทำ
ต้องทำให้คนมันเห่อก่อน
เนี่ย <laughs> อุ้ยเราทำออกสื่อแป๊บเดียวคนก็อยากมาแล้วถ้าฝีมือเราถึง นี่ก็ แนะนำดูครับ เผื่อจะไปทางอื่นได้ก็ไป
วิ่งเรียนบ้างทำบ้างเนาะ
ติดโบก็ไม่ยากเลยเหรอเนาะ
อี
ใช่ไหม
แค่ประกอบเองยากจะต้องขึ้นโทนี่แหละ ไม่ยากหรอกโถ
โอ้นึกว่ารถเอ็มตีระเบิดนี่ โอ้
เออทรงเดียวกันเลย
<laughs> มาส่งสายหรือเปล่าเนี่ย อะไรเกิดอะไรขึ้นนะ อะไร อะไรอีก อะไรอีก อ๋อเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวพาไปดูครับ เกิดอะไรขึ้น